สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับพบกันอีกครั้งในรายการหอม มั้ยครับนะครับเนื้อหาในวันนี้เกิดจากการที่หลังจากเราได้รู้จักแบรนด์น้ำหอมนิชหลายแบรนด์นะครับโดยเฉพาะที่ไปทางฝั่งอังกฤษเนี่ยก็จะพบว่ามีการพูดถึงการประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับเก่าแก่แล้วก็การทำน้ำหอมให้กับราชวงศ์อังกฤษพูดถึงการได้รับการรับรอง Royal Warrant อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยไปลองหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะเอามาเล่าแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังกันนะครับเริ่มต้นจากมาดูสิ่งที่เรียกกันว่า Royal Warrant นะครับหรือว่าเป็นเกี่ยวกับการให้การรับรองของทางราชวงศ์อังกฤษนะครับเขามีการจัดการเป็นเรื่องเป็นราวเลยมีเว็บไซต์ด้วยนะครับที่ royalwarrant.org มีข้อมูลรายชื่อให้เราไปตรวจสอบได้ด้วยครับว่ามีบริษัทไหนที่ได้ Royal Warrant อยู่นะครับเป็นการให้สิทธิ์ในการ อ้างอิงถึง Royal Arm ซึ่ง Royal Arm เนี่ยก็คือโลโก้สัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับทางราชวงศ์ซึ่งจะเห็นว่าในปัจจุบันนะครับสัญลักษณ์เขาเนี่ยก็จะมีโล่อยู่ตรงกลางและถ้าดูดีๆเนี่ยในโล่เนี่ยจะแบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยนะครับโดยจะมีซ้ายบนกับขวาล่างเนี่ยจะเป็นสิงโต3ตัวแล้วก็ขวาบนเนี่ยจะเป็นสิงโตตัวเดียวนะครับในขณะที่ซ้ายล่างจะเป็นรูปพิณนะและโล่เนี่ยข้างซ้ายก็จะมีสิงโตสวมมงกุฎอยู่ข้างขวาก็จะมียูนิคอร์นนะครับแล้วด้านบนก็จะมีมงกุฎแล้วก็มีสิงโตอยู่ข้างบนอีกเราสามารถจะเข้าไปเช็คได้ด้วยครับว่ามีบริษัทไหนนะที่ปัจจุบันได้รับ Royal Warrant อยู่เขาจะไม่ได้บอกนะครับว่าในอดีตเนี่ยมีใครเคยได้รับบ้างแต่ว่าเราเช็คของปัจจุบันได้ มีหลายหมวดธุรกิจเลยโอ้มีบริษัทเยอะมากเลยครับผมยกตัวอย่างหมวดที่เป็น Health and Beauty นะครับมีอยู่16บริษัทด้วยกันนะครับ จะไล่ให้ดูบริษัทที่น่าสนใจที่เราอาจจะเกี่ยวข้องหรือพอรู้จักนะครับ Royal Warrant เนี่ยครับจะให้กับธุรกิจที่มีการซื้อสินค้าอะไรแบบนี้นะครับใช้ในราชวงศ์นะครับแล้วก็มีการกำหนดด้วยนะว่าคนที่จะอนุญาตและออก Royal Warrant เนี่ยให้กับธุรกิจได้เนี่ยจะต้องเป็นหน่วยงานนี้เท่านั้นนะครับลงมาดูตรงนี้นะครับ นี่ J Floris Limited เนี่ยนะครับแบรนด์ Floris London นี่น่าสนใจมากเป็นแบรนด์น้ำหอมเก่าแก่แบรนด์หนึ่งเลยซึ่งเราไม่ค่อยได้ยินใครพูดถึงกันเท่าไหร่นะครับในเมืองไทยแบรนด์นี้เขาเขียนไว้เลยครับว่า เป็นผู้ผลิตเรื่อง Toilet Preparation นะครับก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ Toiletry ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับตัวเรานะอย่างสบู่ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปากอะไรประมาณนี้นะครับที่ใช้แบบส่วนตัวมากๆนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นที่รู้จักกันนะครับ Penhaligon's นะก็คือแบรนด์ Penhaligon's ที่รู้จักกันก็เป็นคนทำ manufacturer of toilet requisite นะครับก็คล้ายๆกันนะก็เป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปดูกันต่อมีแบรนด์ไหนที่เราคุ้นเคยนี่ Boots ครับ Boots นี่ <laughs> เราเป็นที่รู้จักกันเลยนะ เขาได้รับ Royal Warrant เหมือนกันนะ ผลิตสินค้าให้ทางราชวงศ์ใช้อยู่ Health and Beauty Product ก็คือมีทั้งผลิตภัณฑ์ความงาม แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แล้วก็ Clarins นี่ครับ แบรนด์เครื่องสำอางอย่าง Clarins Manufacturer of Skin Care and Cosmetic ก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแล้วก็เครื่องสำอางนะครับ แล้วก็ Elizabeth Arden นี่ก็เป็นที่รู้จักกันนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ความงาม อันนี้ก็เป็นผู้ผลิต cosmetic เลยนะครับ เป็นเรื่องของเครื่องสำอาง นะครับ โอเคไปต่อมีอะไรที่น่าสนใจ นี่คนนี้ Kimberly Clark นะครับ บริษัทนี้เขียนไว้เลยเป็น manufacturer of disposable tissue นะครับ โอ้โห และแบรนด์นี้ครับ Molton Brown อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่อายุเรียกว่ายังไม่นาน ก็เป็นคน supplier of toiletry นะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนตัวเหมือนกัน ลองไปดูกัน หมดแล้วนะครับ 16 แบรนด์ที่อยู่ในหมวด Health and Beauty เนี่ย พวกเขาเนี่ยคือแบรนด์ที่ได้รับ Royal Warrant อยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ตรา Royal Arm ได้อย่างถูกต้องเลยนะครับ สามารถจะใช้อ้างอิงได้ ทีนี้ผมก็จะพูดถึงแบรนด์น้ำหอมนะครับ หลาย ๆ แบรนด์ที่เรารู้จักกัน ขอเริ่มจาก Floris London ก่อน อันนี้เนี่ยผมเรียงจากความเก่านะครับ เพราะเขาบอกว่านี่เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1730 เลย โอ้โห แบบเก่าแก่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะพูดถึงการก่อตั้งนี่ของแบรนด์เขานะครับผู้ก่อตั้งของ Floris เนี่ย เปิดร้านนะครับที่เลขที่ 89 Jermyn Street ในอังกฤษนี่เองนะครับ นี่ตรงนี้ครับปี 2013 เนี่ยจะมีพูดถึงว่ามีการ ทำน้ำหอมรุ่นพิเศษให้กับควีนอลิซาเบธที่ 2 ซึ่งเป็นการครบรอบ Diamond Jubilee ฉลองครองราชย์60 ปีนะครับของท่านเนี่ย สังเกตดูตรงนี้นะครับที่กล่องเนี่ย ขอซูมเข้าไป จะเห็นว่านี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือ Royal Arm ที่เราได้เห็นเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ยข้างซ้ายเป็นสิงโตข้างขวาเป็นยูนิคอร์นนะครับ ดูแล้วโล่เนี่ย ดูเร็วๆ จะเห็นว่าก็เป็นแบบที่รูป Royal Arm จริงๆ ต่อไปก็ต้องมาแบรนด์ที่เรารู้จักกันอย่างดีนะครับ ก็คือ Creed นั่นเองนะครับ นี่ก็คือกล่องของแบรนด์ Creed นะครับ Creed Aventus นั่นเองนะครับ ก็จะมีโลโก้ของเขาเนี่ยให้ดูรูปนี้ไว้นะ เนี่ยจะเป็นเหมือน สามแฉกผู้สามแฉกอันนี้นะครับ Creed Aventus นี่นะครับ ก็คือน้ำหอมที่โด่งดังนะครับ ที่ฝาขวดเขาก็มีโลโก้อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ของ Creed เนี่ยจะเป็นปี 1760 นะครับ ก็คือหลัง Floris London แต่ว่าเรื่องราวของ Creed เนี่ยเรียกว่าข้อแรกเราไม่พบเขาอยู่ใน Royal Warrant ที่เราดูเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ เราก็เลยมาดูประวัติเขากันดีกว่าว่าเอ๊ะแล้วเขาเกี่ยวกับราชวงศ์ยังไงนะเขาเล่ายังไงนะครับ ประวัติของ Creed เนี่ยเรียกว่าถ้าเราไปอ่านกันดูนะครับ ก็อาจจะมีความงงๆกันนิดหน่อย เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ พูดกันมาตลอดว่าเป็นอังกฤษนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้ อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ เหมือนกับว่าเขามีเรื่องราวที่ว่าเขาเนี่ยกำเนิดจากอังกฤษนะครับ แล้วก็เคยมีร้านเสื้อที่ลอนดอนนะครับ แต่ว่าตัวบริษัทน้ำหอมเนี่ยไปเปิดที่ปารีสนะครับ ในปัจจุบันก็ headquarter ก็อยู่ที่ปารีส แล้วถ้าดูใน Official เนี่ยครับจะมีเนี่ยบอกนะครับว่าเรื่องราวของเขาเริ่มในปี 1760 เนี่ยเมื่อ ถุงมือหนัง คู่หนึ่งที่แบบมีการทำให้มีกลิ่นหอมนะครับ ก็ถูกนำส่งไปให้กับ King George ที่ 3 นี่มีการพูดถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรียกว่าต้นตระกูลครีดก็มีหลายหลายคนเลยนะครับ แล้วก็ทำต่อๆกันมา จนมาถึงคุณโอลิเวียครีดเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจากที่ผมพยายามจะดูข้อมูลที่ครีดเขียนไว้ในเว็บของเขานะครับ ตัวแบรนด์ครีดเองครับ มีการอ้างอิงว่าตรงจุดนี้นะครับว่าคุณเฮนรี่ครีดเนี่ยครับได้รับ Special Appointment to Queen Victoria นะครับ ก็เรียกว่าโอ้โหอิงไปตั้งแต่ช่วงเนี่ยครับ 1860 แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ในช่วง 1885 เนี่ยก็มีการอ้างอิงว่า เขาก็ได้รับ Royal Warrant ที่มีการเซ็นโดย Mistress of the Robe เหมือนกับเป็นคนที่ดูแลเรื่องของ ฉลองพระองค์ แล้วบอกว่าหลักฐานนี้เนี่ยอยู่ที่ ร้านที่ปารีสด้วยถ้าไม่เชื่อไปดูนะอะไรแบบนี้นะครับ Creed ก็เป็นแบรนด์ที่ชูเรื่องราวเกี่ยวกับการทำน้ำหอมหรือถวายให้กับราชวงศ์เราก็เคยได้รับ Royal Warrant อันนี้ก็เป็นเรื่องในอดีต ต่อไปก็มาที่ Penhaligon กันบ้าง เขาจะบอกว่าอ้างอิงเริ่มต้นที่ปี 1870 นะครับก็ไล่ต่อกันมา แล้วก็ในหน้าประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยครับเข้ามาดูกันได้ อันนี้ก็คือคุณวิลเลียมนะครับผู้ก่อตั้งก็เป็นคนที่ถูกพูดถึงในน้ำหอมตัว Portrait Collection นะครับ วิลเลียมเพนฮาริกอนกล่องของแบรนด์เพนฮาริกอน จะเป็นรูปภาพนี่ครับภาพวาด ถ้าดูบนฝากล่องนี่เราจะเห็นสัญลักษณ์ 2 อัน แต่เอ๊ะไม่ตรงกับ Royal Arm ที่เราดูเมื่อกี้นี้นี่นาแต่เดี๋ยวเราจะไปดูคำตอบกันนะครับนี่ครับในปี 1870 เนี่ยคุณวิลเลียมเพนฮาริกอนก็เปิดร้าน barber shop ที่ถนนเจอร์มินสตรีทนี่เช่นกันนะครับในอังกฤษนะครับก็จะคุ้นๆไหมว่าคล้ายๆกับของ Floris London เลย แล้วก็พอเราดูไปเนี่ยจะมีตรงนี้ครับน่าสนใจ ตรง 1956 นี่มีการ์ด 2 ใบนี้นะครับคืออะไร เขาบอกว่าเนี่ย Penhaligon's ได้รับ Royal Warrant มี 2 รูปนะครับ ก็จะเป็นรูปที่เห็นบนฝากล่องเมื่อกี้นี่เองนะครับ รูปซ้ายเนี่ยเป็น appointment ของ Prince of Wales นะครับ ข้างขวาเนี่ยจะเป็น appointment จาก The Duke of Edinburgh นะครับ ก็จะเป็นรูปนี้ก็คงเป็นตาสัญลักษณ์ของแต่ละพระองค์ แต่ที่น่าสนใจคือรูปซ้ายเนี่ยคุ้นๆไหมครับ มันคล้ายๆโลโก้ Creed เลยเนาะที่เป็นพู่ 3 อันอันนี้นะครับของ Penhaligon's เขาก็เขียนในเว็บเลยนะครับ ต่อไปมาดูแบรนด์นี้กันบ้างครับ นี่กล่องของเขา ก็คือ Clive Christian นะครับ หรือว่า Clive Christian นะเขาอ่านแบบหลังก็แล้วกันนะครับ ก็อลังการไฮโซมากเลยนะครับ ขวดของน้ำหอมของเขาจะ เป็นเอกลักษณ์นี่ครับ ฝาขวดก็จะเป็นรูปมงกุฎไฮโซมากอันนี้ แล้วก็เนี่ยมีเหตุผลด้วยนะ อันนี้เป็นน้ำหอมที่เป็น iconic นะครับของเขาก็คือ 1872แน่นอนก็ต้องหมายถึงปีก่อตั้งอยู่แล้วนะครับ เอามาทำเป็นเบอร์น้ำหอมขนาดนี้ เรื่องราวของ Clive Christian เนี่ยต้องเรียกว่าก็มีอะไรที่น่าสนใจ คือตัวแบรนด์นี้ของเขาเองเนี่ยไม่ได้อยู่มาตั้งแต่อดีตหรอก แต่แบรนด์ที่กำเนิดมาในอดีตเนี่ยครับ 1872 เนี่ย คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Crown Perfumery Company นะครับ นี่มาดูอันนี้เป็นน่าจะเป็นรูปผู้ก่อตั้งนะครับของCrown Perfumery ที่ก่อตั้งในปี 1872 นี่ตรงนี้ก็จะมีภาพของพระนางวิกตอเรียนะครับที่มอบ มงกุฎอนุญาตให้ใช้ในขวดน้ำหอม แล้วก็เรียกว่าบริษัทก็ล้มลุกคลุกคลานจนเลิกธุรกิจไปครับ แล้วก็โดนเทคโอเวอร์ไปเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของสุดท้ายเนี่ยวาร์ปมาที่ 1999 เลยนะครับ บริษัทก็ได้รับการฟื้นชีพขึ้นมาโดย Clive Christian Perfume นะครับ แล้วก็กลายมาเป็นแบรนด์ Clive Christian นั่นเอง ทาง Clive Christian ได้รับสิทธิ์ใช้ต่อกันมาในการที่จะใช้สัญลักษณ์มงกุฎของพระราชินีวิกตอเรียเนี่ยเป็นฝาขวดน้ำหอมนั่นเองนะฮะ ทีนี้ที่น่าสนใจอีกอันนึงเนี่ยคือโลโก้ของเขานะ เดี๋ยวผมจะให้ดูจากกล่องแล้วกัน เพราะว่าโลโก้มันใหญ่ชัดดีนะครับ ดูดีๆเนี่ย หน้าตามีความคล้ายกับ Royal Arm เลยเนาะแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูในรายละเอียดจะเห็นว่าของเขาเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเป็นสิงโตหมดเลยนะครับ ข้างบนก็มีสิงโตอีกตัวหนึ่ง แต่ส่วนในตรงกลางที่เป็นโล่เนี่ยสัญลักษณ์ข้างในก็จะไม่ใช่แบบที่อยู่ใน Royal Arm ก็เป็นโลโก้ของเขาอะนะ แล้วก็เราก็ไม่ได้พบชื่อของ Clive Christian ในRoyal Warrant ในปัจจุบันนะ สุดท้ายมาดูแบรนด์น้องใหม่ใส่กิ้งอย่าง Molton Brown นี่คนนี้เขาได้รับ Royal Warrant ในปัจจุบันอยู่นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยเปิดมา 1971 เลย โอ้โห แบบยังวัยรุ่นเลยนะครับ ในลอนดอน เป็นร้านตัดผมนะครับ แล้วเขาก็ทำน้ำหอมด้วย มีรูปของน้ำหอมเขาอยู่ในเว็บไซต์ด้วยก็ลองไปดูกันได้นะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่คิดว่ามาแนะนำให้รู้จักกันนะครับสำหรับ Molton Brown ก็ยังไม่เห็นในเมืองไทยเหมือนกันนะสำหรับแบรนด์นี้นะครับ ไม่รู้มีใครเอาเข้ามาขายหรือยัง เป็นยังไงครับวันนี้เอาเรื่องของ Royal Warrant นะแล้วก็ Royal Arm นะครับของทางอังกฤษ แล้วก็มีแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับ แล้วเราก็ได้ พูดถึงว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขามีการอ้างอิงมีการเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เขายังไง แล้วก็ความสัมพันธ์เกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในอังกฤษ ยกเว้น Creed ที่จริงๆอ่ะเป็นบริษัทที่เปิดในปารีสแต่ว่าเหมือนต้นกำเนิดก็มาจากอังกฤษนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีแบรนด์ใหม่ที่เราได้รู้จักอย่าง Floris London แล้วก็ Molton Brown นะครับที่เอ๊ะเป็นอีก 2 แบรนด์ที่ทำน้ำหอมที่ได้รับ Royal Warrant ด้วย ก็ไม่แน่อนาคตอาจจะเห็นเข้ามาขายในเมืองไทยโดยAtelier de Prestige หรือไม่ก็เครือเอลกาอะไรแถวๆนี้นะครับ บริษัทน้ำหอม ยังไงถ้ามีเข้ามาก็เตรียมรออุดหนุนกันต่อไป <laughs> หวังว่าจะสนุกสนานกันนะครับกับข้อมูลที่อาจจะเกี่ยวกับอังกฤษอังกฤษหน่อยในวันนี้ผมรู้สึกเกิดสนใจนะเห็นว่าเอ๊ะมันมีหลายแบรนด์แล้วนะที่ชอบพูดถึงเรื่องการอ้างอิงเกี่ยวกับราชวงศ์ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมราชวงศ์อังกฤษเขาถึงแบบมีหลายแบรนด์หรอใช้หลายหลายยี่ห้ออ๋อที่แท้เขามีการให้สิทธิ์ Royal Warrant เนี่ยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เห็นไหมครับนี่ 16 บริษัทนั่นแค่ Health and Beauty นะยังมีอีกเยอะแยะเลยเรียกว่ารวมๆกันเป็นร้อยครับที่ได้รับ Royal Warrant ในปัจจุบันในหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ต่างกันไปนะครับยังไงวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับข้อมูลเยอะเหมือนกัน <laughs> อาจจะมีพูดผิดไปบ้างแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมกันนะครับยังไงถ้าสนใจติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับน้ำหอมแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมหรือว่าเป็นการเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่คนชอบน้ำหอมอาจจะสนใจเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ทราบเวลาผมอัพคลิปให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วพบกับผม JayJarern ในหอมมั้ยครับนะครับของเราในเทปต่อไปได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ